วันนี้พบกับคุณเปิ้ลดีคอนแทคนะคะ เปิ้ลจะพามาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งที่มีปัญหาทางด้านดวงตา ขณะนี้ตาข้างขวาได้บอดสนิทไปแล้วนะคะ เหลือข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งก็ยังเป็นต้อหินอยู่ แล้วก็มีอาการที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลฟื้นฟูด่วนมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แดงคะ
ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคผมตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหิน ข้างขวานี่มันก็มองไม่เห็นไปแล้ว
อ๋อข้างขวามองไม่เห็นไปแล้วนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็เหลือข้างซ้าย
ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นเป็นอะไรมาก่อนคะ ตาเป็นอะไรมาก่อน
มันเป็นทั้งต้อกระจกต้อหิน ต้อกระจกผ่ามาหมดแล้ว
อ๋อ ต้อกระจกผ่าแล้ว
แล้วมันกลับมาเป็นต้อหิน
อ๋อ เป็นต้อหินซ้ำทั้งสองข้างเลยไหมคะ
ซ้ำ ทั้งสองข้าง
แล้วก่อนหน้านั้นเป็นยังไงคะ ตาข้างขวาถึงมองไม่เห็นไปแล้วอะค่ะ
มันตาข้างขวามันทีแรกจะผ่านี่มันไม่มีคิวผ่าช่วงโควิดด้วยสุดท้ายมันก็บอดสนิทที่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแต่ตอนนี้ข้างซ้ายยังเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ข้างซ้ายยังเห็นอยู่ก็
ก่อนที่จะกินดีคอนแทคการมองเห็นเป็นยังไงคะ
มันก็ยังมัวมัว เวลาเราดูทีวีนี่มันจะพร่ามัว
ค่ะ
หลังจากได้กินไอดีคอนแทคเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นจากน้ำตาไหลคันหัวตา
คันหัวตา
ปวดตามันก็เริ่มดีขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่
ค่ะปวดตา น้ำตาไหล
ปวดตาเดี๋ยวนี้
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ การมองเห็นเป็นยังไงคะ เวลาดูทีวี ดูมือถือ
การมองเห็นก็เห็นชัดขึ้นกว่าเก่า
การมองเห็นเห็นชัดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
พี่แดงลองบอกกับท่านผู้ชมสิคะว่า ยืนยันว่ากินดีคอนแทคจริงๆ
ผมกินดีคอนแทคจริงๆครับกินก็ได้ผลนะตาหลังจากตาผมเป็นทั้งต้อกระจกต้อหินเนี่ยพอแล้วตอนนี้ก็ ต้อกระจกก็ไปผ่ามาแล้วแต่ตอนที่เป็นต้อหินเนี่ย
ค่ะ
แต่พอได้รับผลิตภัณฑ์ไอ้ดีคอนแทคเนี่ยกินก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นมองชัดขึ้น ดูหน้าจอทีวีมันก็สว่างขึ้น
ค่ะ แล้วอาการคันตาน้ำตาไหลเป็นยังไงคะ
การคันหัวตาน้ำตาไหลแล้วปวดเบ้าตามันก็ลดลง
อาการที่คันหัวตา น้ำตาไหล ปวดกระบอกตาเบ้าตา ตอนนี้หลังจากที่รับประทานดีคอนแทคแล้ว ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสายตาดวงตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นต้อกระจก และเป็นต้อหินเหมือนอย่างพี่แดงนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์ d-contact X นะคะ ตัวนี้จะช่วย ฟื้นฟูและก็แก้ปัญหาดวงตาที่ท่านเป็นอยู่ ต้องการรับคำปรึกษาเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ d-contact X ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ คุณเปิ้ลยินดีให้บริการ วันนี้เปิ้ลกับพี่แดงขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทานแล้วก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
จากที่เป็นวุ้นแบบว่าเป็นหยักเยื่อหยักไย่ลอยอยู่อย่างเงี้ยก็เบาลง
สวัสดีค่ะ วันนี้กุลได้มีโอกาสนะคะ มาพบกับลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค ตัวจริงเสียงจริงนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ตุ๊กนะคะประกอบอาชีพอะไรนะคะ
ค่ะ ค้าขายค่ะ
ค้าขาย
ขายข้าวแกงค่ะ
ขายข้าวแกงอยู่หน้าเตา
ค่ะ
อยู่กับความร้อน ก่อนที่พี่ตุ๊กจะได้รู้จัก ดีคอนแทค นะคะ อาการเป็นยังไงคะ
ก็อาการมันเหมือนกับอะไรอะเป็นวุ้นเป็นหยักไย่ลอยไปลอยมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อยากย่าย อ๋อค่ะ ค่ะ มองไม่สบายตาค่ะ
มองไม่สบายตารำคาญ
ค่ะ แล้วใช้ชีวิตลำบากไหมคะ ช่วงที่เป็น
ก็ลำบากเหมือนกันมันรำคาญใช่รำคาญ
ค่ะรำคาญอ๋อ รำคาญนะคะ
จ้ะ
ค่ะ หลังจากที่ทาน ดีคอนแทค ไปนะคะ อาการดีขึ้นประมาณไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ มันเบาไปอะที่มันเป็นลอยๆไปมันก็เบาขึ้นมามันเบาไป
อ๋อ อ๋อ มันไม่มาก มันไม่บังเหมือนกับตอนแรกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อา ใช่ใช่
ค่ะ หลังจากที่ทานไปกล่องแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยไหมคะ
ก็พอเบาๆลงหน่อยนะอาใช่
อ๋อดีขึ้นดีขึ้นประมาณหนึ่งเลยนะคะ
อา
ทาน ดีคอนแทค ไปกล่องที่2เนี่ย อาการดีขึ้นจากกล่องเดิมมากไหมคะ
จ้ะก็ดีขึ้นน่ะค่ะค่ะ
มากขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มองสบายตาเห็นภาพชัด
ใช่
ไม่มีหยักไย่ขุ่นมัวมาลอยมาบังตอนที่ทานนะคะ
อาใช่
ทานยังไงคะ ทานครั้งละ
ก็ทานครั้งละเม็ดเช้าเม็ดเย็นเม็ด
1 เม็ด
ค่ะ
เช้าเย็นหลังอาหารนะคะ
อาอา
ค่ะ อาการดีขึ้นเลย จากการที่มองแล้วมีหยักไย่มีอะไรมาบังเหมือน
ใช่
มี เปลวมีควัน
อาเปลวควัน
ก็ จางลงค่ะ มองสบายตาขึ้น
เบาขึ้น ใช่
ค่ะ ประทับใจ ดีคอนแทค นะคะ
จ้ะ
ค่ะ พี่ทาน ดีคอนแทค ทานง่ายไหมคะ มีกลิ่นอะไรไหมคะ
ไม่มีง่ายทานง่ายจ้ะ
ไม่มีกลิ่นทานง่ายเนาะ ท่านไหนที่ทานยายากก็สบายใจได้เลยนะคะ ดีคอนแทค ทานง่ายนะคะ ถ้ามี 10 คะแนน พี่ตุ๊กจะให้ ดีคอนแทค เท่าไหร่คะ
ก็ให้10คะแนนไปเลย
เอาให้ 10 คะแนนเต็มเลยนะคะ
จ้ะ อา
มีผู้ชมทางบ้านนะคะ สงสัยแล้วถามเข้ามาเยอะว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่านะคะ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นนะคะไม่ได้จ้างมานะคะ
จ้ะไม่ได้เป็น จ้ะจ้ะ
ค่ะ
กินเอง
กินเองใช้เองค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ยืนยันกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่า ดีคอนแทค ดียังไงอะคะ
ก็ดีมากอะค่ะกินแล้วก็จากตาที่เป็นวุ้นเป็นเงาเป็นใยอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เบาลง
ค่ะ
ค่ะ
วุ้นในตาเสื่อมใช่ไหมคะ
วุ้นในตา ทานแล้วก็ดีขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ
จากที่เป็นวุ้นแบบว่าเป็นหยักเยื่อหยักไย่ลอยอยู่อย่างเงี้ยก็เบาลง
มั่นใจใช่ไหมคะว่าที่ดีขึ้นมาจาก ดีคอนแทค
ใช่ก็คิดว่าต้องเป็นตัวนี้ <chuckles>
ค่ะ
จ้ะเพราะว่า
เพราะว่าทานตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ อา
ค่ะ นี่คือตัวจริงเสียงจริงนะคะ จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค นะคะ
จ้ะ
ค่ะ ดีคอนแทค ปลอดภัย ไม่มีสารสเตียรอยด์ มีอย.ค่ะ จำหน่ายมาแล้วกว่า 14 ปีค่ะ ใครที่มีปัญหาสายตาโทรมาตอนนี้ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้กุลและพี่ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ